พระอรรคชายาเธอ พระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาค กรมขุนอัครวรราชกัลยา เป็นพระธิดาพระองค์ใหญ่ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นภูมินทร์ภักดี ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาจีน เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า เมื่อทรงพระเยาว์ ประทับอยู่ที่วังของพระบิดา โดยมีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาสุดารัตนราชประยูร หปิตุจฉา เป็นพระเชษฐภคินีต่างมารดาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นภูมินทร์ภักดี ทรงเป็นผู้อภิบาล พระนามเดิม หม่อมเจ้าบัวลัดดาวัลย์ หม่อมเจ้าบัวมีเจ้าน้องร่วมพระมารดาเดียวกันอีกสององค์คือ หม่อมเจ้าปิ๋ว และหม่อมเจ้าสายลดาวัลย์ ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนามใหม่ให้หม่อมเจ้าบัวว่า หม่อมเจ้าอุบลรัตนนารีนาค พร้อมกับพระราชทานพระนามใหม่ให้หม่อมเจ้าปิ๋วว่า หม่อมเจ้าเสาวภาคนารีรัตน์ ชาววังออกพระนามว่า ท่านองค์ใหญ่ หม่อมเจ้าอุบลรัตนนารีนาคและขนิษฐาทั้งสอง เข้ารับราชการฝ่ายในเป็นพระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวง ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หม่อมเจ้าเสาวภาคนารีรัตน์ มีอิสริยยศเป็นพระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าเสาวภาคนารีรัตน์ สิ้นพระชนม์เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ หม่อมเจ้าสายมีพระอิสริยยศเป็นพระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ กรมขุนสุทธสินีนาถ ภายหลังการประสูติพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าเยาวมานนฤมล พระองค์ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องยศ ตั้งอยู่ในตำแหน่งพระอัครชายาเธอ ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พระองค์ได้รับสถาปนาขึ้นเป็นพระอัครชายาเธอพระองค์เจ้า พร้อมกันนี้โปรดเกล้า สถาปนาขึ้นเป็นพระองค์เจ้าต่างกรมฝ่ายใน มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระอัครชายาเธอ พระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาค กรมขุนอัครวรราชกัลยา พระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาค กรมขุนอัครวรราชกัลยา ทรงเป็นองค์อุปนายิกาสภาอุณาโลมแดง สภากาชาดไทยสมัยหนึ่ง พระองค์ประชวรด้วยโรคจุกแน่นและกระตุกลง สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อย สี่สิบสี่ สิริพระชันษา ห้าสิบห้า ปี